สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับคนพิเศษอีกกลุ่มหนึ่ง ไม่ใช่พิเศษธรรมดา แต่พิเศษแบบ เกิดในคืนที่พระจันทร์หายไปจากฟ้า ใช่แล้วค่ะ คนเกิดแรม 15 ค่ำหรือวันอมาวสี คืนเดือนดับที่มองฟ้าแล้วมีแต่ความมืด แต่เดี๋ยวก่อน ชีวิตคนกลุ่มนี้ไม่ได้มืดอย่างที่คิดนะคะ เพราะบางทีความสว่างที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่บนฟ้า แต่อยู่ข้างในใจ ตามตำราโหราศาสตร์ไทยโบราณ แรม 15 ค่ำถูกเรียกว่าเป็นวันดับ หรือวันอมาวสี เป็นวันเสีย ไม่เหมาะกับพิธีมงคล เพราะเชื่อว่าพลังของดวงจันทร์อ่อนแรงทำให้ผู้ที่เกิดวันนี้มักมีชีวิตผันผวน เจอเรื่องไม่คาดฝันบ่อย เหมือนหนังชีวิตที่ไม่ค่อยมีช่วงโฆษณา เล่นยาวๆกันไปเลย แต่ขอแก้ความเข้าใจนิดนึงนะคะ โหราศาสตร์ไทยไม่เคยบอกว่าใครเกิดวันไหน แล้วต้องซวยตลอดชีวิต วันดับไม่ใช่วันอัปมงคล แต่คือวันที่พลังจันทร์สงบ เหมาะกับการฝึกสติ การเปลี่ยนแปลงภายใน และการเริ่มต้นใหม่แบบเงียบๆ บุคลิกแท้จริงของคนเกิดแรม 15 ค่ำ คนกลุ่มนี้มีเสน่ห์แบบลึกลับ ไม่ต้องพูดเยอะ แต่คนรอบข้างจะรู้สึกว่า คนนี้มีอะไรบางอย่างน่าสนใจ นิสัยเด่นตามตำราไทย เป็นคนมุ่งมั่นสูง ไม่ยอมแพ้ง่าย ล้มได้แต่ลุกเร็วกว่าใคร รักครอบครัว มีน้ำใจ ชอบช่วยคนอื่น ถึงบางทีช่วยจนตัวเองเหนื่อย แต่ก็ยังช่วยอีก ภายนอกดูเข้มแข็ง แต่ข้างในต้องการความรักมาก คือทำเป็นเก่งคนเดียวได้ แต่ถ้ามีคนกอดก็จะดีมาก มีพรสวรรค์ด้านความคิด ไอเดียแปลกใหม่ เก่งงานสร้างสรรค์ งานประดิษฐ์ มีเสน่ห์โดยไม่รู้ตัว บางคนไม่ได้หล่อสวยแบบดารา แต่คนรักเยอะจนนึกว่ามีคาถาเมตตามหานิยมติดตัว คนเกิดคืนจันทร์ดับ มักถูกมองว่ามีเซนส์สัมผัสพิเศษ ซึ่งในทางโหราศาสตร์ไทยถือว่าเป็นเรื่องจริง เพราะพลังของคืนเดือนดับเปิดรับพลังจิต พลังสมาธิ และสัญชาตญาณได้ดี บางคนเลยสนใจเรื่องไสยศาสตร์ สมาธิ การดูดวง การทำบุญแก้เคล็ด แต่ขอย้ำเลยนะคะ เซนส์ไม่ใช่ของน่ากลัว มันคือความสามารถในการรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง ถ้าใช้ดีจะกลายเป็นผู้ให้คำปรึกษาชั้นยอด ถ้าใช้ไม่ดีก็จะคิดมากเก่งจนตัวเองเครียด การงานของคนเกิดแรม 15 ค่ำ ชีวิตการงานของคนกลุ่มนี้มักไม่ราบเรียบแบบถนนใหม่ลาดยาง แต่จะเป็นแบบถนนลูกรัง สั่นนิด โยนหน่อย แต่ไปถึงเป้าหมายแน่นอน จุดเด่นคือ ใจแข็ง อดทนสูง ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค แต่ข้อควรระวังคือ ถ้าดื้อเกินไปจะกลายเป็นคนไม่ฟังใคร แล้วงานจะพังเพราะเก่งคนเดียว งานที่เหมาะตามตำรา งานเกี่ยวกับการเดินทางไกล งานเบื้องหลัง งานลับ งานวางแผน งานเกี่ยวกับพลังจิต เครื่องราง ของขลัง ธุรกิจกลางคืน ไนท์คลับ หรือสถานที่แสงสีน้อย งานเกี่ยวกับน้ำ ใต้ดิน หรือสิ่งที่คนอื่นไม่ค่อยกล้าทำ พูดง่ายๆ คือ คนอื่นกลัวที่มืด แต่คุณเกิดมาจากที่มืด คุณเลยไม่กลัวมัน ความรักของคนเกิดคืนเดือนดับ เรื่องหัวใจนี่แหละ จุดอ่อนประจำตัว ภายนอกดูแข็ง ไม่ง้อใคร แต่ลึกๆ คือคนขี้เหงามาก แค่ไม่อยากยอมรับเฉยๆ คนเกิดวันนี้ ต้องการความเข้าใจมากกว่าคำหวาน รักครอบครัว รักบ้าน ถ้าได้คู่ที่อ่อนโยน พูดดี รับฟัง ชีวิตรักจะมั่นคงสุดๆ จำไว้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา บางวันอ่อนแอบ้างก็ไม่ได้ผิดอะไร เพราะแม้แต่พระจันทร์ยังต้องมีคืนมืดเลย ไม้มงคลเสริมดวงคนเกิดวันดับ ตามความเชื่อไทย คนเกิดแรม 15 ค่ำควรเสริมพลังด้วยไม้ที่ให้ ความสงบ ความบริสุทธิ์ และสติปัญญา ไม้แนะนำได้แก่ ต้นแก้ว เสริมชื่อเสียง ความสงบใจ ต้นมะลิ เสริมเมตตา ความรัก ต้นจำปี เสริมเกียรติ ความสง่างาม ต้นโป๊ยเซียน เสริมโชคลาภ แต่ควรเลือกสีดอกสุภาพ ต้นพลูด่าง เสริมความร่มเย็น อายุยืน และเงินทอง ปลูกแล้วอย่าลืมรดน้ำต้นไม้ เพราะต้นไม้ไม่ใช่เครื่องราง แต่ถ้าเจ้าของขยันดูแล ดวงก็มักดีขึ้นตามไปด้วย เคล็ดลับเสริมดวงคนเกิดแรม 15 ค่ำ เริ่มสิ่งดีๆ ในเวลากลางวัน ทำบุญตอนเช้า ตั้งจิตสงบตอนเย็น ลดการปะทะคารม เพราะพลังวันดับจะขยายอารมณ์ได้แรง ฝึกสมาธิหรือสวดมนต์สั้นๆ ก่อนนอน เพื่อเปลี่ยนพลังมืดให้กลายเป็นพลังนิ่ง บทสรุป คนเกิดแรม 15 ค่ำไม่ใช่คนดวงตก แต่คือคนที่เกิดมาเพื่อเรียนรู้ชีวิตให้ลึกกว่าคนอื่น คุณอาจไม่ได้ชีวิตง่าย แต่คุณจะได้หัวใจที่แข็งแรง อาจไม่ได้โชคฟ้าหล่นใส่ แต่คุณมีพลังเปลี่ยนโชคชะตาด้วยตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้ว คืนที่มืดที่สุด มักเป็นคืนที่ดาวส่องสว่างที่สุดเช่นกัน หากชอบแนวนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ